คุณป้าที่อยู่ในพื้นที่หรือแม้กระทั่งคนในพื้นที่เองยังบอกว่าจุดนี้ไม่เข้ามานะคะตอนเย็นไม่กล้าเลยแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่แถวนี้ตลอดเวลาเลยในความรู้สึกนะตามตำนานเขาเล่ากันว่าเป็นเมืองลับแลที่หลงเข้ามาแล้วแล้วได้พบกับมิติต่างๆและที่สำคัญคือใครเข้ามาแล้วจะกลับออกไปไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณดงละครนะคะ สถานที่ที่เขาเรียกว่ามีแบบเรื่องเล่าสิ่งลี้ลับ คนเฒ่าคนแก่ชาวดงละครเนี่ยเขาเชื่อกันเรื่องผีละครเมืองลับแลค่ะทุกคนก็คือเขาลือกันว่าในผีดงเนี่ยก็คือเหมือนชอบละครใครที่ร้องละครจะเป็นไข้ตายผีจะเอาไปอยู่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายอย่างมากๆค่ะทุกคนคืออย่างที่เขาหมายความถึงเนี่ยก็คือหมายถึงว่าใครที่ป่วยที่กำลังจะเสียชีวิตหรือใครที่ร้องเพลงเล่นละครได้เขาจะเอาไปอยู่ด้วยนั่นเองอะนะคะแต่ซึ่งอันนี้เนี่ยตามคำบอกเล่านะคะทุกคนคือเขาก็บอกกันว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยคนที่เขาอยู่ที่นี่เนี่ยนั่นก็คือเขาใช้มนต์ในการฟรีซตัวเองไว้ไม่ให้คนภายนอกได้รับรู้แล้วก็เห็นเรื่องราวของเขา ทุกคนเข้าใจไหมว่าลักษณะเหมือนเป็นมนต์บังตา เออจริงๆแล้วเขาก็ใช้ชีวิตคล้ายกับพวกเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาแค่ไม่ให้พวกเราเห็น จริงๆถ้าเราเทียบดงละครแล้วนะคะทุกคนจริงๆคำว่าดงละครเนี่ยคือเนื้อที่ของเขามีถึง สามพัน ไร่ด้วยกันนะแต่ว่าจุดเนี้ยที่เป็นจุดเมืองโบราณเนี่ย คือก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้คนอยู่เลยนะคะทุกคนคือก็มีคนมาอยู่แต่เราแค่สงสัยว่าทำไมพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มีคนมาอยู่น้อยจังแล้วก็ ดูไม่ค่อยเจริญเท่ากับ พื้นที่รอบข้างที่ออกไปจากเมืองโบราณนะนะอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้นะแต่ซึ่งฟอร์ดก็ไม่แน่ใจในข้อมูลเหมือนกันแต่ฟอร์ดอะเคยไปอ่านเจอเขาบอกว่า ดงละครเนี่ยเขาโบราณมากใช่ไหมทุกคนเป็นพันสองพันปีอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่อยุธยามีศึกอะค่ะแล้วกรุงเราจะแตกอะไรอย่างเงี้ย ชาวอยุธยาก็พากันหลบหนีมาอยู่ที่ดงละครเหมือนกันนะคะทุกคนหลังจากนั้นเขาค่อยแบบว่าเหมือนขึ้นไป อยู่บนเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอพยพขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดเอาว่าที่เนี่ยก็คือขนาดไหนถึงขั้นที่ว่าคุณป้าที่อยู่ในพื้นที่หรือแม้กระทั่งคนในพื้นที่เองยังบอกว่าจุดนี้ไม่เข้ามานะคะตอนเย็นไม่กล้าเลย คนที่อยู่ตรงนี้เองก็บอกว่าไม่กล้าเลย คือไม่กล้า
พื้นที่ก็ไม่กล้าเข้า
ใช่ไหมพ่อ เมื่อกี้เขาก็พูดว่าคนพื้นที่ก็ไม่กล้าเข้ามา คือถ้าเป็นตอนกลางคืน แต่ว่าอันนี้พวกเราไม่ได้มาลบหลู่เนาะ คือพวกเราแบบว่า เอ่อ มาเยี่ยมชมเมืองโบราณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถือโอกาสมาถ่ายให้กับทุกคนดูด้วยนะคะ จุดนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และเรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะ คือณจุดนี้นะคะ คือเขาบอกว่ามีพญานาคองค์สีขาวที่คอยเฝ้าอยู่ ก็คิดดูว่าบ่อน้ำที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะคะทุกคน เพราะว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยเขาเคยมาเอาน้ำเนาะเพื่อไปประกอบพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะทุกคน ชัดเลยเขาเขียนเอาไว้ด้วย อันนี้ที่ฉันไม่ได้พูดเองนะเขาเขียนไว้เลยว่านำน้ำจากที่นี่เนี่ยไปใช้จริงๆในการทำพิธีของรัชกาลที่เก้าอะนะ แล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็คือนำน้ำจากที่นี่เนี่ยไปร่วมพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่สิบด้วยค่ะทุกคน แล้วล่าสุดก็คือเมื่อปี หกเจ็ดนี่เองนะคะทุกคน เมื่อปีที่แล้วก็คือเขาก็มานำน้ำจากที่นี่เหมือนกัน ไปใช้ในงานพิธีสำคัญของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ ก็คือคิดเอาว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนเนาะทุกคนคือสุดจุดเนี้ยที่ฟอร์ดกำลังเดินขึ้นไปทุกคน จุดนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดที่คุณป้าเล่าให้ฟังนะคะทุกคน คุณป้าในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเป็นญาติของคุณป้าเนี่ยเห็นว่ามีบ้านเรือนไทยหลังสีทองอยู่ข้างบนนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอยู่เลยนะ จะบอกว่านะจุดนี้เนี่ย คนพื้นที่ยังไม่กล้ามาเลยนะคะทุกคนข้างบนนี้แต่พอเข้ามาตรงเนี้ยไม่มีคนเลยนะ ไม่มีคนไม่เท่าไหร่ คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะยังบอกเลยว่าไม่กล้าเดินเข้ามาในนี้ แล้วเขาบอกว่าอย่าหาพูดอะไรซีซัวนะคะทุกคนถ้าเข้ามาในเนี้ย เพราะว่าถ้าคุณพูดอะไรซีซัวขึ้นมาแล้วก็คุณอาจจะหาทางออกไม่เจอ เพราะว่ามีหลายคนมากๆที่เคยเข้ามาแล้วทำอะไรแบบมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ย แล้วท้ายที่สุดก็คือเดินวนอยู่อย่างนั้นอ่ะ หาทางออกก็หาทางออกไม่ได้ จะไปไหนก็ไปไม่ได้ ก็ต้องหลงอยู่ในป่านี้เป็นระยะเวลาหลายวันด้วยกันคือเมื่อกี้มีคนในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าเคยมีรายการหนึ่งด้วยนะคะทุกคนที่เขาอะมาถ่ายที่นี่ตอนกลางคืนเนาะ แล้วตอนที่เขามาถึงเนี่ยก็คือเหมือนเขาจะมาพักแรมที่นี่เลย เขาน่าจะมาช่วงประมาณแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนตามที่คนพื้นที่เล่าให้ฟังอะนะคะ แต่ท้ายที่สุดไม่แน่ใจว่าเขาเข้ามาทำอะไร แล้วก็ผิดกฎอะไรหรือเปล่า เพราะว่าในท้ายที่สุดเขาก็เจอดีแล้วก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยนั่นเองค่ะทุกคน